The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ผมเป็นชาวไต้หวัน อาศัยอยู่ในเขตเถาหยวน ได้มารู้จักวัดภาวนาเถาหยวน เมื่อต้นปี 2549 เพราะตอนนั้นผมอยากรู้ภาษาไทย อยากเรียนคำสอนในพระพุทธศาสนา เพราะผมรู้ว่าในพระพุทธศาสนา มีของดีๆเยอะ นี่ ตามภาษาผู้มีบุญก็จะคิดอย่างนี้นะจ๊ะ และคำสอนอันมีค่าเหล่านี้ปัจจุบันอยู่ในภาษาไทย แล้วก็ไม่ผิดหวังครับ พระอาจารย์ท่านเมตตาสอนภาษาไทยให้ผมได้ดีมากๆทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าคนเรานะเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี รู้เพียงเท่านี้ผมก็สุดคุ้มแล้วครับ ต่อมาพระอาจารย์ก็ให้ผมเริ่มเรียนภาษาไทยภาษาธรรม กับ DMC ช่องนี้ช่องเดียว ต่อให้ผมได้รู้จักกับคุณครูแม่ใหญ่ ผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีมโนปณิธานจะเผยแผ่กระแสธรรมชุ่มเย็นไปปกคลุมชาวโลก ผม ขอเป็นตัวแทนลูกๆชาวต่างชาติกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้เมตตานำธรรมะอันบริสุทธิ์ ว่าด้วยหลักเหตุและผลกฎแห่งกรรมที่ชัดเจน มาให้พวกผมได้เรียนรู้ ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ดีขึ้นผ่านทาง DMC ตั้งแต่เกิดมาชีวิตของผมก็มีแต่ความ หรูหรา สุขสบายครอบครัวผมอยู่ในระดับเศรษฐีต้นๆของเถาหยวน เพราะครอบครัวของผมเป็นตัวแทนจำหน่ายสุราและบุหรี่ แต่ผมไม่รู้เลยว่าความสุขสบายที่ได้รับนั้น มันอยู่บนความหายนะของคนอื่น เมื่อโตขึ้นหลังจากที่ผมผ่านการไปเป็นทหารแล้ว คุณพ่อจึงตัดสินใจยกกิจการตัวแทนจำหน่ายสุราและบุหรี่ ที่ท่านทำมา20 กว่าปี ให้ผมดำเนินการต่อจากท่านทั้งหมดเพียงผู้เดียว และผมก็ไม่ทำให้ท่านผิดหวังครับ ผมได้ดูแลบริหารกิจการเป็นอย่างดี และประจวบเหมาะกับผู้ที่บริหารประเทศยุคนั้น มีนโยบายเปิดเสรี บ่อนบาร์คาราโอเกะ ผมยังได้เข้าหุ้นกับเพื่อนซึ่งไม่ใช่คนดีนัก ล้วนแต่เกี่ยวข้องกับสังคมมืด และยังเกี่ยวพันไปถึงนายตำรวจบางกลุ่มอีกด้วย เปิดคลับบาร์คาราโอเกะดิสโกเทค ผมใช้กำลังสติปัญญาสร้างเม็ดเงินจากน้ำเมา มีการโหมโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยนายแบบหล่อๆนางแบบสาวสวย โอ้รู้สึกจะเป็นสากลเลยนะ ที่จะ ทำอย่างนี้เพื่อไปอบายเนี่ย มีการจัดโปรโมชั่นมอมเมากันสุดๆช่วงนั้นผมสามารถขยายสาขาน้ำอุบาทแบบครบวงจร ไปทั่วเถาหยวน และเมืองอื่นๆคิดเป็นมูลค่านับพันล้านบาท มันเป็นช่วงชีวิตขาขึ้นของผมครับ ตอนนั้นรายได้ดีจริงๆ ช่วงเทศกาลผมมีเงินสดผ่านเข้ามาเป็นสิบสิบล้าน แต่ ไม่เคยเหลือ ยิ่งได้มากก็ยิ่งมีทางออกไปมาก ผมมีรถสปอร์ตรุ่นใหม่ๆราคา 5-6 ล้านขับ ในราคาเข้ามือราคาถูกที่สุดก็เรือนละ100,000 ตอนนั้นชีวิตของผมไม่ค่อยเหมือนคนนัก เอ๊ะแปลว่าอะไรเนี่ย คือ กินดื่มเที่ยวเล่น มีผู้หญิงรายล้อมอยู่ตลอด มีเพื่อนฝูงมาชวนลงทุนหวังผลประโยชน์จากผมมากมาย สัปดาห์หนึ่งผมกลับมาบ้านแค่2 วัน อีก5 วันก็นอนนอกบ้าน ช่วงนั้นชีวิตเละเทะมากครับ กิจการด้านนี้รุ่งเรืองอยู่ 5-6 ปีก็ซบเซาลง เศรษฐกิจโดยภาพรวมตก ฟองสบู่ผมก็แตกตามไปด้วย คลับบาร์คาราโอเกะที่ผมเป็นหุ้นส่วนอยู่ก็ต้องทยอยปิดตัว รายได้ผมลดลงไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว ยอดขายก็ไม่เป็นไปตามเป้า หุ้นที่เคยซื้อไว้ก็ตกแชร์ที่มีคนมาชวนเล่นเป็นร้อยๆราย ถึงเวลาผมจะเปียมาใช้บ้าง ท้าวแชร์มีเช้าก็หนีหมด เงินที่ถูกยืมก็ไม่เคยได้คืนถูกขอลืมหมด กิจการมูลค่าพันกว่าล้านพังทลายหายไปจนหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ ขณะที่ผมกำลังงงกับชีวิต จุดหักเหครั้งสำคัญก็มาถึง เมื่อเพื่อนรักของผมเสียชีวิตกระทันหัน เขามีอาชีพเป็นไกด์ทัวร์ ขณะนำลูกทัวร์บินกลับมาลงที่ไต้หวันเครื่องบินเกิดอุบัติเหตุ ผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งลำผมตกใจรีบไปหาศพเพื่อน ซึ่งสภาพศพแต่ละศพเละ เป็นชิ้นเนื้อกระจุยกระจาย ผมควานหาศพเพื่อนจนเจอ ทำให้ผมเห็นความไม่แน่นอนของชีวิต หลังจากนั้นผมอยากศึกษาพุทธศาสนาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จึงได้รู้จักวัดภาวนาเถาหยวน รู้จัก DMC และคุณครูไม่ใหญ่ ทำให้ผมคิดได้ว่ารายได้ที่ลดน้อยลงนั้น เป็นเรื่องกฎแห่งกรรม ดังที่พระองค์กล่าวไว้ เพราะไม่รู้ว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมา สุราบุหรี่ที่ผมขายไปนั้น ได้สร้างความหายนะให้กับเพื่อนมนุษย์ขนาดไหน ผู้ที่ดื่มสุราจะก่อการวิวาท มีอันตรายถึงชีวิต หรืออุบัติเหตุพิการอีกนับไม่ถ้วน และผมก็ขอยืนยันว่าสุรากับบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะว่านอกจากจะทำร้ายตัวเองแล้ว ยังทำร้ายผู้อื่นอีกด้วย ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาทำกิจการขายเครื่องดื่ม Alternative Drinks เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ได้เริ่มต้นหนึ่งร้านโดยขายข้างๆโรงเรียนประถมศึกษาในเถาหยวน ถึงแม้ว่ารายได้จะได้ไม่ดีนัก แต่ว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานั้นมันมีความสุขใจ สบายใจกว่าเงินเป็นสิบสิบล้านที่ได้มาจาก การขายสุราหลายล้านเท่านัก คุณย่าผมเป็นคนใจดีใจบุญ แรกๆท่านก็นับถือลัทธิความเชื่อพื้นบ้าน คือรวมทุกความเชื่อไว้ด้วยกันเพื่อเหนียวไว้ ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้า เจ้าแม่พระโพธิสัตว์ หรือว่าพุทธรูปปางใดท่านก็จะเคารพกราบไหว้บูชาหมดโดยไม่เลือก จน10 กว่าปีที่ผ่านมาก่อนท่านจะเสียชีวิต ท่านก็เป็นพุทธศาสนิกชนเต็มตัว ตอนมีลูกสาวบุญธรรมของย่าที่บวชเป็นภิกษุณีชวนท่านเข้าวัด คุณย่าท่านก็ศรัทธาพระพุทธศาสนามาก ถึงขนาดนิมนต์พระจีนจากมหาวิทยาลัยหวาฟั่น มาเทศที่บ้านทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน มีสมาชิกชาวไต้หวันของ หวาฟั่นมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันประมาณ20คน ดีมากเลย การเสียชีวิตคุณย่าป่วยเป็นโรคเลือดออกในสมอง ต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาล1 เดือน ในวันสุดท้ายพวกเราพาท่านกลับมาดูแลต่อที่บ้าน แล้วก็นิมนต์ภิกษุจีนผลัดกันมาสวดมนต์และเทศน์ให้ท่านฟังทุกวัน ท่านจากไปพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าโดยอายุ90 ปี ภรรยาของผมเธอทำงานขายเครื่องสำอาง อยู่ในห้างสรรพสินค้า เธอเป็นคนสวยคนเก่งและดีเราพบกันเมื่อผมเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนรัก ที่จังหวัดในภาคใต้ เธอเป็นเพื่อนของแฟนเพื่อน เราถูกแนะนำให้รู้จักกัน แล้วผมก็ จุกเลย เพราะผมตกหลุมรักเธอจริงๆเป็นรักแรกพบครับ เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ผมคิดอยากจะแต่งงาน เราดูใจกันอยู่ประมาณ1 ปีผมก็ขอเธอแต่งงาน เธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานพูดน้อยใจเย็น ใจดี ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาผมไม่เคยเห็นเธอโกรธเลยครับ เธอตามใจผมทุกอย่าง ผมจะนอนที่บ้าน3 วันอีก4 วันหายไปไหนเธอก็ไม่ว่า เธอจะคอยดูแลผมและลูกๆรวมทั้งรายรับรายจ่ายในบ้านได้สมดุล ทั้งยังเป็นอีกหนึ่งกำลังในการหาเงินมาใช้จ่ายในบ้านด้วย ผมมีภรรยาดีเหมือนมีคุณแม่ อันนี้ก็ว่าเองนะ นี่เขายืนยันเนี่ย นี่ ผมซาบซึ้งแล้วก็รักเธอมาก ผมเป็นลูกสาวที่น่ารัก กับเธอหนึ่งคน ปีนี้อายุได้10 ขวบแล้วครับ ก่อนที่จะมีลูกสาวคนนี้ผมก็มีความคิดอยากเลิกบุหรี่ จึงหักดิบเลิกสูบบุหรี่อย่างเด็ดขาดเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกครับ สาธุ และเมื่อกลางปีนี้ลูกสาวผมก็เข้าร่วมกิจกรรมอบรมยุวแคมป์ ที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมไทเปจัดขึ้น เธอดีใจมากกลับมาบอกว่าปีหน้าหนูจะไปอีก ผมก็รู้สึกทึ่งมาก เพราะโดยนิสัยส่วนตัวลูกสาวผมดูแล้วไม่น่าจะนั่งสมาธิได้ เพราะเธออยู่ไม่นิ่ง แต่ว่าเขากลับมีความสนใจและชอบการนั่งสมาธิมากขึ้น ทำให้ผมมั่นใจในองค์กรวัดพระธรรมกายและผมก็เลยตัดสินใจมาบวชสามเณรภาคฤดูร้อนของไทเปเมื่อเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2549ด้วยครับสาธุสุดยอดเลย คำถาม คุณย่าของผมก่อนตายท่านเห็นอะไรนะ ทำไมท่านถึงได้ยิ้ม แล้วตอนนี้คุณย่าของผมอยู่ที่ไหนสุขสบายดีไหมครับ คุณพ่อผมท่านไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่เป็นตัวแทนขายเหล้าบุหรี่มา20 ปี ปัจจุบันสุขภาพท่านไม่ค่อยดีปวดเส้นประสาทบ่อยๆปวดศีรษะตอนหลังก็เท้าเจ็บ เกี่ยวกับการขายเหล้าบุหรี่หรือไม่ต้องทำบุญอะไรถึงช่วยได้ บุญหรือกรรมใดมาส่งเสริมให้ผมได้สืบทอดกิจการ ตัวแทนจำหน่ายสุราและบุหรี่จากคุณพ่อแต่เพียงผู้เดียว และยังมือขึ้นซะด้วยสามารถขายกิจการขยายกิจการจนมีมูลค่านับพันล้านได้ครับ และบุญใดที่มาอุ้มไว้ทำให้ผมแค่หมดตัว แต่ไม่ถึงกับมีหนี้สิน การที่ผมหมดตัวในชาตินี้ เป็นเพราะกิจการน้ำเมาที่ผมก่อไว้ใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมได้รับมันสมกับกรรมหรือยัง นอกจากการหมดตัวแล้ว ยังมีสิ่งใดที่ผมต้องระวังอีกครับ และในปรโลกกรรมจะตามไปส่งผลได้อีกไหมครับ ชักหยองแล้ว บุญใดช่วยผมหาทางออกจากวิกฤตของชีวิตในการหันมาสนใจพระพุทธศาสนา และผมจะแก้ไขตนเองอย่างไรถึงจะไม่ต้องมารับผลกรรมจากการขายสุราและกาเม และมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปครับ ผมสร้างเหตุใดมาถึงมีภรรยาที่ดีมากๆเราเคยสร้างบุญร่วมกันมาอย่างไรครับ แต่เธอก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ผมควรจะทำอย่างไร ให้เธอได้เข้ามาสนใจในพระพุทธศาสนาเหมือนอย่างเช่นลูกสาวกับตัวผมขนาดนี้ ผมกับลูกสาวเคยเกื้อกูลกันมาอย่างไรเพราะตั้งแต่เกิดมาเขามักจะเป็นเหตุ ให้ผมได้ทำความดีบ่อยๆเช่นเลิกบุหรี่และการเลิกบุหรี่ และการที่ผมเข้าวัดภาวนาเถาโยมผมก็ได้เธอเนี่ยลูกสาวเนี่ยเป็นแรงเชียร์ ลูกสาวผมมีนิสัยเปลี่ยนแปลงง่าย ผมกลัวว่าพอโตขึ้นลูกสาวจะเป็นเด็กมีปัญหา ผมก็จะสอนเขาอย่างไรเป็นเด็กที่ดีตลอดไปครับ บางคนบอกว่าเป็นเพราะเธอมีเลือดกรุ๊ป AB หลวงพ่อครับกรุ๊ปเลือดมีผลต่ออุปนิสัยของคนไหมครับ แล้วทำไมแต่ละคนยังมีกรุ๊ปเลือดที่แตกต่างกันคือกรุ๊ป A B A B และกรุ๊ป O แต่ละกรุ๊ปเลือดประกอบเหตุมาต่างกันอย่างไรครับ ก็ผมมีความตั้งใจจะสร้างวัดในไต้หวันเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้คนเข้าถึงพระธรรมกาย ผมมีบุญพอที่จะทำตามความตั้งใจได้หรือไม่ และผมจะเป็นกัลยาณมิตรชวนคนอื่นให้ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ได้หรือเปล่าครับ ผมควรจะประกอบอาชีพอะไรดีจึงจะมีประโยชน์ต่อผมมากที่สุด รายได้ดีสามารถทำบุญได้มากขึ้นและปลอดภัยจากอบายครับ ธรรมชาตินี้ผมจึงชอบทุกอย่างที่เป็นของไทยๆ และยิ่งมาเจอวัดพระธรรมกายโดยแล้วผมก็ยิ่งรู้สึกคุ้นเคยอย่างมาก อีกทั้งวิชาธรรมกายก็มีอิทธิพลต่อชีวิตและช่วยชี้ทางสว่างให้ผม ตัวผมลูกสาวและภรรยาได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร ผมตั้งใจว่าอายุครบ50 ปีจะบวชระยะยาว ผมมีบุญบวชมาในอดีตหรือไม่ จะสมหวังไหมครับ ทำไมผมถึงรู้สึกคุ้นเคยกับพระอาจารย์ที่เมตตาสอนธรรมะ และภาษาไทยให้กับผมเป็นอย่างมากครับ ผมมีบุญสัมพันธ์อะไรกับท่านไหมครับ และอดีตท่านเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะในรูปแบบใดบ้าง มีการขึ้นไตเติ้ล ท่านมีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไร ผังบวชของท่านหนาแน่นไหมครับ ทำไมชาตินี้ท่านถึงเกิดมาตัวเล็ก และมีชีวิตที่ลำบากในวัยเด็ก พระอาจารย์ท่านฝากถามว่าจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณย่าก่อนตายท่านยิ้มเพราะ ท่านเห็นภาพบุญที่ท่านทำไว้ในพระพุทธศาสนา และเห็นกุศลนิมิตเป็นพระพุทธรูปแบบจีนจ้ะ มาปรากฏให้เห็น ตายแล้วก็เป็นไปเป็นเทพธิดาสุดสวย มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 3ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาดังกล่าว ท่านมีความสุขสบายดีมากดูสวยดูสาว ขึ้นมากกำลังปลื้มกับทิพยสมบัติที่เกิดขึ้นจากบุญเนี่ยอย่าเลยว่าท่านสิ้นอายุ90ตอนนี้สาวอย่างกับ15 16นี่ คุณพ่อไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ แต่เป็นตัวแทนขายเหล้าบุหรี่มา20 ปี ปัจจุบันท่านสุขภาพไม่ดีปวดเส้นประสาทบ่อยๆ ปวดศีรษะและต่อมากระเท้าเจ็บ เพราะกรรมปัจจุบันที่ขายสุราและบุหรี่ เป็นเหตุให้คนอื่นเมื่อเมาแล้วเกิดปัญหาต่างๆเช่นการทะเลาะวิวาท อุบัติเหตุเป็นต้น มาส่งผลจ้ะ ให้ท่านทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆและสม่ำเสมอจนตลอดชีวิต และอธิษฐานจิตว่าอย่าได้มาทำมิจฉาอาชีวะนี้อีกเลย แล้วทิศบุญนี้ไปให้แก่ผู้ประสบปัญหาเพราะ เหล้าบุหรี่นี้บ่อยๆจ้า ตัวลูกได้มาสืบทอดกิจการเป็นตัวแทนจำหน่ายเหล้าและสุราแต่เพียงผู้เดียวแทนคุณพ่อ แถมมือขึ้นสามารถขยายกิจการเป็น 1,000 ล้านได้นั้น เพราะในอดีตเมื่อสร้างบุญใดแล้ว มักจะอธิษฐานจิตอย่างเดียวว่า ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวย คำอธิษฐานนั้นจึงไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา คือไม่มีคำว่านิพพานะปัจจโยโหตุ และก็ไม่ได้ล้อมกรอบเอาไว้ว่าให้รวยจากสัมมาอาชีวะ แต่นั้นเมื่อบุญส่งผลยังทำให้ทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นมาจากทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นมิจฉาชีวะหรือสัมมาชีวะ ซึ่งแล้วแต่การประกอบเหตุในปัจจุบันจ้ะ ต่อมาตัวลูกแค่หมดตัวแต่ไม่มีหนี้สินเพราะ ในชาตินั้นนะเมื่อเวลาทำบุญก็จะทำสุดๆได้ตั้งความปรารถนาว่าขอให้บุญนี้ทำที่ทำนี้ทำให้ตัวเองรวย และขายที่แปลงใหญ่อันเป็นมรดกของตนเองได้แล้วก็จะนำปัจจัยมาทำบุญอีก แล้วก็จะนำเงินอีกส่วนหนึ่งไปทำการค้า จนในที่สุดก็ขายที่ดินมรดกแปลงใหญ่ได้ คือตอนนั้นอธิษฐานว่าจะขายที่แปลงใหญ่ได้แล้วก็จะนำเงินมาทำ ปัจจัยมาทำบุญ แล้วก็แต่ว่าขอส่วนหนึ่งไปทำการค้าแต่พอขายได้ก็ไม่ได้เอาเงินมาทำบุญอีก ได้แต่เอาไปทำการค้าอย่างเดียวไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ จึงทำให้สายบุญมีเพียงแค่นี้ พอหมดบุญก็เลยหมดตัว แต่ไม่มีหนี้สินเพราะไม่เคยไปติดหนี้ใครและก็ไม่เคยไปโกงเงินใครจ้ะ แต่เงินที่ขายสุราก็มีเชื้อวิบัติ ดังนั้นก็จะเป็นเหตุ ให้สมบัติล่มสลายได้ด้วย เหตุต่างๆจ้ะ แต่ลูกหาทางออกจากวิกฤตของชีวิตในการหันมาสนใจพระพุทธศาสนาพระ บุญที่เคยทำในพระพุทธศาสนาและหมู่คณะมาส่งผลจ้ะ กรรมในปัจจุบันที่ทำเอาไว้ก็ยังส่งผลไม่หมด ยังจะต้องไปส่งผลในอนาคตอีก เป็นชีวิตภายหลังจากตายแล้วในปรโลก และเมื่อมาเกิดใหม่กรรมนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะตามส่งผลอีก ซึ่งไม่อาจให้รายละเอียดในที่นี้ได้ ลูกต้องไปศึกษาในมินิซีรีส์ของสุราและกาเมจ้ะ แต่เพื่อให้กรรมเหล่านี้ตามไม่ทัน ตัวลูกก็ต้องทำอย่างนี้จ้ะ ฟังอยู่หรือเปล่า ลูกก็จะต้องลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด และเจาะต่อจากนี้ไปอย่าทำกรรมดังกล่าวเพิ่มอีก อีกทั้งต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆและสม่ำเสมอจนตลอดชีวิต ปฏิบัติธรรมให้เห็นพระในตัวให้ได้ก็จะช่วยปิดอบายไปสวรรค์ได้จ้ะ ตัวลูกมีภรรยาที่ดีมากๆแต่เธอยังไม่ค่อยจะเข้าใจพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย แต่ลูกและภรรยาก็เคยเป็นสามีภรรยากันมาหลายชาติ และเคยเกื้อกูลกันมา อีกทั้งได้สร้างบุญร่วมกันมากับหมู่คณะด้วย แต่ชาตินี้เธอเข้าใจว่าเธอก็เป็นคนดีอยู่แล้ว แล้วก็มีกำแพงเรื่องชาติและภาษาอยู่บ้าง เธอยังไม่ค่อยเข้าใจ ดังนั้นตัวลูกต้องเป็นกัลยาณมิตรให้กับเธอด้วยการค่อยๆอธิบาย ให้เธอเข้าใจเรียนรู้ไปเรื่อยๆด้วยใจที่เยือกเย็นและอดทน สักวันหนึ่งเมื่อเธอเข้าใจก็จะมาสร้างบุญกับหมู่คณะด้วยเพราะ เธอก็มีสายบุญเชื่อมกับหมู่คณะอยู่แล้วจ้ะ ตัวลูกกับลูกสาวในอดีตก็เคยเป็นพ่อลูกกันมา และเธอได้เคยเป็นกัลยาณมิตรให้กับพ่อ แต่ชวนพ่อมาสร้างบุญกับหมู่คณะจ้ะ ลูกสาวมีนิสัยเปลี่ยนแปลงง่ายดังนั้นตัวลูก ในฐานะเป็นพ่อก็อย่าเผลอตามใจเธอเกินไปอย่างไร้เหตุผล เพราะเหตุเพียงแค่เธอเป็นลูกสาวคนเดียวจึงรักมาก อยากจะตามใจเธอ เพราะฉะนั้นต้องมีเหตุผลนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆอบรมสั่งสอนเธอไปด้วยใจเย็นๆ เพราะเธอเป็นคนมีเหตุผลและรักความดีอยู่แล้วจ้ะ ส่วนเรื่องกรุ๊ปเลือด <laughs> ก็ไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมและอุปนิสัย ขึ้นอยู่กับการเสพคุ้น การคบคน การฝึกตนเป็นต้นจ้ะ คนที่มีกรุ๊ปเลือดต่างๆกันก็ไม่ได้เกี่ยวกับกฎแห่งกรรม แม้กรุ๊ปเลือดต่างกันแต่ก็สามารถพัฒนาตัวเองให้มีคุณค่าได้ เหมือนกันจ้ะ ตั้งแต่เป็นกัลยาณชนกระทั่งเป็นพระอริยบุคคลได้ แต่ลูกมีความตั้งใจจะสร้างวัดในไต้หวันเพื่อให้คนมาปฏิบัติธรรม ให้คนเข้าถึงพระธรรมกายนั้นก็สามารถทำได้ มีบุญพอจ้ะ และผู้มีบุญก็มีอยู่มากมายในไต้หวัน ขอเพียงตัวลูกอย่าเปลี่ยนใจเหมือนชาติที่ผ่านมา ที่เริ่มต้นก็มีความตั้งใจดี แต่มักจะมาเปลี่ยนใจในภายหลังจ้ะ ตัวลูกก็สามารถเป็นกัลยาณมิตรให้คนเลิกดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ได้ ซึ่งบางคนก็เลิกได้เร็วบางคนก็เลิกได้ช้า ดังนั้นตัวลูกเองก็ต้องอดทนและใจเย็นๆจ้ะ ให้ลูกสั่งสมบุญทุกบุญและอธิษฐานจิตให้ประกอบสัมมาชีวะ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย จะได้มาสร้างบารมีอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ด้วยดีจ้ะ แต่ลูกชอบทุกอย่างที่เป็นในไทยและรู้สึกคุ้นเคยกับวัดพระธรรมกายและวิชาธรรมกาย ก็มีอิทธิพลต่อชีวิตจิตใจช่วยชี้ทางสว่างชีวิตให้นั้น เพราะตัวลูกเคยสร้างบุญมากับหมู่คณะ เมื่อหมู่คณะมาเกิดในเมืองไทยก็เลยรู้สึกชอบและคุ้นเคยไปด้วยจ้ะ แต่ลูกภรรยาและลูกสาวก็เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมา แต่มีบุญบวชช่วงสั้นมา ถ้าจะบวชในระยะยาวก็ต้องใช้กำลังใจสูงจ้ะ พระอาจารย์พุทธนที่ผ่านมาก็ เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชา มาบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต และเคยเป็นพระอาจารย์ตัวลูกมาจ้ะ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงองค์พระในตัว เอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ เรามาสร้างบารมีได้สองรอบ เหตุที่ตัวเล็กเพราะเคยไปล้อไปแซวเพื่อนสหธรรมิกว่า นี่ท่าน พระเดชพระคุณท่านเป็นพระหรือเณรเนี่ย บ่อยๆเพราะเพื่อนสหธรรมิกท่านนั้นตัวเล็ก จึงทำให้บางครั้งหงุดหงิด แล้วก็ติดเป็นนิสัยเลยหงุดหงิดบ่อยๆเนี่ย วิบากการนี้มาส่งผลให้เจอบ้างจ้ะ มีชีวิตลำบากในวัยเด็กเพราะตอนเป็นทหารเคยกวาดต้อนเด็กอีกแคว้นหนึ่ง มารับใช้ตนจนทำให้เด็กลำบากมาส่งผลจ้ะ ใช้แรงงานเด็ก จะแก้ไขให้สั่งสมบุญทุกบุญและตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม แล้วติดฐานจิตที่มีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติที่บริบูรณ์จ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วติดฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.